สรุปให้พอดแคสต์ ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Emotional Agility เท่าทันอารมณ์ก็เข้าใจตนเองค่ะ Emotional Agility นะคะ คือภาวะที่เราจะไม่เพ่งตัดสินว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นถูกหรือผิด ดีหรือว่าแย่ เพียงแค่เรานะคะ รับรู้และยอมรับมัน เพราะว่าการยอมรับอารมณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะโกรธ เสียใจ ผิดหวัง มันคือวิธีที่จิตใจของเราจะได้รับการเยียวยามากกว่าการเพิกเฉยค่ะ การซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองจะช่วยทำให้เราเข้าใจสาเหตุของอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น จนนำไปสู่การลงมือแก้ไขที่ถูกทาง เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ถูกต้อง และมีความสุขอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้แต่งหรือว่าคุณซูซานเดวิด ได้แบ่งขั้นตอนออกเป็น4ขั้นตอนในการเท่าทันอารมณ์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการเผชิญหน้ากับอารมณ์ค่ะ แทนที่เรานะคะจะหลบเลี่ยงหรือว่าพยายามกลับไปแก้ไขอารมณ์ เรานะคะต้องเผชิญหน้ากับอารมณ์แง่ลบนั้นตรงๆ ให้ยอมรับว่าอารมณ์นั้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา ถึงมันจะผิดพลาด แต่คุณก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ให้พยายามทำใจและหาทางอยู่กับอารมณ์ด้วยความจริงใจ พยายามเข้าใจและเห็นใจตัวเอง เปิดใจยอมรับและเผชิญหน้ากับอารมณ์ร้าย แยกแยะมันให้ได้ว่าคืออะไร ร้ายแค่ไหน ความจริงเนี่ยก็คือเรานะคะไม่สามารถควบคุมสิ่งที่อยู่ภายนอก ดังนั้นการฝึกเพื่อยอมรับจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ การก้าวออกมา ช่องว่างระหว่างความคิดกับความรู้สึกนะคะทำให้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองและหลุดออกจากกับดักความคิดและก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ ไม่มีใครชอบนะคะ เวลาที่เราตกงาน โดนทิ้ง เจ็บป่วย แต่ถ้าเรานะคะสามารถถอยออกมา มองในมุมกว้างขึ้น เราก็จะเห็นหนทาง เห็นโอกาสที่เราจะทำสิ่ง ที่มันให้คุณค่าแก่เราค่ะ การที่เรานะคะแยกตัวออกมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เพื่อให้เรามองในมุมที่กว้างกว่าเดิมค่ะ จะช่วยทำให้เรามองเห็นปัญหาและแก้ปัญหานั้นได้ ช่วยทำให้เรามองเห็นความโกรธ ความหน้ามืดตามัวที่เราเผลอไปลงที่คนอื่น ถ้าเรานะคะแยกความรู้สึกออกจากการตอบสนองได้ เราก็จะมีสติ หยุดและมองหาทางเลือก ทำให้เราสามารถเลือกการตอบสนองของเราต่อเหตุการณ์ได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ทำในสิ่งที่ตนเชื่อมั่นค่ะ คือคุณค่าของเรานะคะ อาจจะไม่มีค่าในสายตาของคนอื่นๆ แต่การยึดถือคุณค่าของเรานั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน ความสัมพันธ์ ความคิดสร้างสรรค์ ความน่าเชื่อถือ ความใจดี คุณค่าของตัวเรานะคะ มันจะช่วยให้เราเป็นเรา ช่วยให้การตัดสินใจในเวลาที่ลำบากเป็นเรื่องง่ายค่ะ เราเป็นแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ไม่ว่าชีวิตเราจะเดินไปทางไหน คุณค่าของตัวเรามันก็จะช่วยนำทางเราไปค่ะ ให้ลองคิดดีๆนะคะว่าอะไรที่มันสำคัญกับเรามากที่สุด เราอยากสร้างความสัมพันธ์กับใคร เราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง ทุกอย่างยังปกติดีอยู่หรือเปล่า มีเหตุการณ์อะไรที่มันส่งผลกระทบกับชีวิตเราไหม ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราใส่ใจมากที่สุดนะคะ เราก็จะเป็นอิสระจากสิ่งที่เราไม่ได้ใส่ใจ เราสามารถทิ้งมันไปได้ แล้วเราก็จะเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเอามาคิดอีกค่ะ และขั้นตอนที่ 4 คือการเดินหน้าต่อไปค่ะ เส้นทางชีวิตที่เราเดินไปนะคะ มันก็ต้องมีปรับเปลี่ยนบ้างเล็กๆน้อยๆ เพื่อทำให้มันสอดคล้องกับคุณค่าของตัวเรา แล้วก็สิ่งที่สำคัญกับเรา การปรับเปลี่ยนสิ่งเล็กๆนี้ค่ะ จะช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จได้ดี แต่เรานะคะก็ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานแล้วเข้าวัดเพื่อหาความหมายของชีวิต เราเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่ พอทำได้ด้วยสิ่งที่เรามีด้วยความเป็นตัวเราในตอนนี้ มันอาจจะไม่มากนะคะ แต่ถ้ารวมๆกันมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดเป็นเรื่องราวใหม่ๆได้ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้จักทัศนคตินี้กันดีแล้ว growth mindset กับ fixed mindset หรือว่าวิธีคิดแบบเติบโตและวิธีคิดแบบตายตัวค่ะ คนเรานะคะมีวิธีคิดอยู่2ประเภท คือคนที่มีวิธีคิดแบบตายตัว และคนที่มีวิธีคิดแบบเติบโต คนที่มีวิธีคิดแบบตายตัวนะคะ คือคนที่ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนคนที่มีวิธีคิดแบบเติบโต คือคนที่เชื่อว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอค่ะ นอกจากทัศนคติที่เราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ เรายังต้องเปลี่ยนนิสัยด้วย มากกว่า 40% ของกิจกรรมทั้งวันเกิดจากนิสัยของเราค่ะ ถ้าเราสร้างนิสัยที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุข มีสุขภาพดี และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าใจตัวเองและรู้จักปรับเปลี่ยนนิสัยของเราให้เหมาะสม จะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตที่เติมเต็มและมีความหมาย คุณต้องพัฒนาและฝึกเรื่องความคล่องแคล่วทางอารมณ์ ความสามารถที่จะทำให้คุณมีช่องว่างระหว่างความคิดกับความรู้สึก ทำให้คุณมีสติ สำรวจและหาทางออกได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย